โอ้ทุกคน อันนี้คือ คลิปที่ ผมคิดว่า ไอ้พวกที่บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่า ได้ไปคลิปประสบการณ์ทัวร์ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ แต่เป็นคลิปอย่างอื่น คนอย่างอื่น ดิดเวลาเอาล่ะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมมา หน้านี้ ก็แน่ๆครับ เออเปลี่ยนพื้นหลังดีกว่าล่ะ ซึ่ง ตอนนี้คือ นั่นก็ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็ Happy New Year ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยพี่ มันยังไม่ได้ปีใหม่สิครับ ไอ้พวกที่ เห็นหน้าปกคลิปแบบ ฮะ เอ็งทำอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ คนละอย่างครับ คือทุกคนอาจจะสงสัยว่า แล้วมันคือคลิปเหี้ยอะไรวะ เออก็แน่ๆครับ ผมจะพูดถึงปีนี้ ซึ่ง ปีนี้รู้สึกว่า จะเฉยๆ และผมขอ พูดอะไรก่อนนะว่า ผมมีแรงบันดาลใจหลากหลายคน เช่น เอ่อ หลากหลายคนจริงๆนะ แม้กระทั่งแจ็คกี้ซีเฮด แล้วก็อีกคน แล้วก็รวมถึง VTuber เอ่อ ก็ แสดงว่าผมก็แบบมีหลากหลายแรงบันดาลใจทุก แต่ละคนที่คือผมมีแรงบันดาลใจ คือถ้าเกิดคุณเห็นสไตล์การเล่นของผมใน Blox Fruits นะ คุณจะรู้ว่าสไตล์ของผมอาจจะเหมือนของใคร ซึ่ง ถามได้ทีว่า ว่าไอ ปีนี้ คือผมคิดว่าจะแบบ ปีใหม่นะ จะทำเกมผีประมาณ สองเกมแหละ ก็คือ Mister Hog กับ World in Zero ทุกคนอาจจะสงสัยว่า Mister Hog มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอพาไปดู เอ่อ Mister Hog มันเป็นแบบนี้ ซึ่ง เป็นเกมผีที่ ผมขอบอกว่า เกมนี้อ่ะ คือแบบ มันเป็นเกมผีสไตล์แบบ ไม่ได้แบบ เนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เจอตุ๊กตาภาคแรกจะเจอแค่ตัวกระต่าย อันนี้คือรูปภาพของภาคสองนะ ก็คือรูปภาพของภาคสองที่มันเพิ่มของตุ๊กตา ก็คือมิดโบ มิดโบคือแพนด้ามิสเตอร์ไตก็คือเสือสีส้ม คือ เกมนี้คือ คือใครคิดว่าจะให้ผมเล่นเกมไหน เล่นเกมที่สอง World End Zero นั้นผมขอ พาคุณว่า World End Zero จะให้ผมเล่นไหม เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนพื้นหลังครับ World End Zero อ่ะ ซึ่ง World End Zero มันจะเป็น เกม ผีมันกันแหละ แต่แค่มันจะเป็นคนละธีม มันจะเป็นโลกแห่งฝันร้ายมั้ง แต่ ผลรับประกาศว่ามีหลายเทปมีหลายตอนแน่นอน คือ และแถมนะ แถมอีกนะ ว่า ปีใหม่อาจได้ลง เอ่อ อา วี หรือไม่ว่าจะเป็น เกม The Battle Cat The Battle Cat เดี๋ยวผมขอ พาไปดูพื้นหลังอีกทีนะ เออ ใช่ครับ อันนี้แหละ ว่า The Battle Cat นี่คือเป็นเกมที่ เป็นแมวต่อสู้และ อาร์ พี จี อะไรพวกนี้แหละ มั้ง แต่เท่าที่ผมรู้นะ ว่า แมป เออ ไม่ใช่สิ คือพี่ใหม่อาจจะลงคลิป The Battle Cat ก็ได้ แต่ทุกคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ พี่ ทำไมพี่เล่น chapter นี้จบแล้ว คือพูดง่ายๆว่า ผมไปเล่นมาแหละ ก็คืออาทิตย์หนึ่งจะอัดแต่ ก็ไม่ดักอัดแหละ คือใครจะให้ผมทำหรือไม่ทำ คือแล้วแต่นะ ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะ <coughs> ซึ่ง ใครคิดว่า คลิปนี้ ดีหรือไม่ดีนะ แต่ มันคือ ซึ่ง ผมบอก ว่า คือบางทีนะ ผมไม่เข้าใจว่ามันมีอะไรผิดพลาด นั่นเปลี่ยนพลัง ซึ่ง ปีใหม่นี้ ผมรู้สึกว่า ดี ดูนะ ซึ่งเท่าที่ผมรู้นะ ว่าปีนี้อาจจะดีหรือไม่ดีแล้วแต่ อืม ดูภาคนี้สิ อ่าฮะ เอาละ ถ้าได้ผมรู้นะ ว่า ไอปีใหม่นี้ เราจะเจออะไรหลากหลายมากมาย ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เออพี่ไลฟ์สด ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไลฟ์สดเป็นหรือเปล่า คือไลฟ์สดนะ บางคนทำเป็นแต่ผมไม่เคยทำ และผมคิดว่าจะให้ผมเห็นหน้าตาของตัวเอง แต่ผมไม่อยากเห็นหน้าตาของผมจริง แต่จะเป็นภาคที่แบบ เอาตัวละครจากเกมมาแปะหน้าหรืออนิเมะก็ได้มาแปะหน้าผม และผมก็ เล่น หรือบางครั้งอาจจะ คอสเพลย์เป็นตัวละครจากอนิเมะบางเรื่องนะ แต่ ถามว่า ไลฟ์สดมันจะดีไหม ก็ไม่รู้สิ ถ้าเราทำเป็นเราก็แบบแต่นะว่าเผลอๆดีหรือไม่ดี มันมันแล้วแต่ผลลัพธ์ไม่ใช่ผล ผลลัพธ์ที่ว่า คือแบบเอาจากไหนดีนะ คือหนึ่งชั่วโมง เอา ก็ จากสมมติว่าคุณสร้างชะ เล่นเล่นโปเกมอนแต่ใช้โปเกมอนแค่ธาตุไฟ อันนี้สมมตินะ อันนี้เป็นภาค แบบให้จินตนาการว่า แบบคุณใช้แค่ธาตุไฟ แค่ธาตุไฟอย่างเดียวธาตุอื่นไม่สามารถใช้ได้ และคุณอาจจะแบบ ทรมานก็ได้เพราะ มันมีธาตุที่ไฟแพ้ อืม ถึงก็ มีประมาณเท่านี้แหละ นั่นเราจะจบด้วย เพลง เลยนะ ใครที่อยากได้ผมเล่นเกม The Battle Cat ก็กดเออ ก็ ก็กด หนึ่งมั้ง ใครอยากได้ผมเล่นเกมผีกดสอง และเกมอะไรก็ต้องบอกเลยนะมิสองหนึ่ง ส่วน World End Zero ก็สอง นะ ก็มีประมาณเท่านี้นั้นเราจะจบโดยเพลง ติดติดติด เอาไม่
บากูกูบามูมูมูเด้ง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 กูกูกูบามูมูเด้งมูมูเด้งมูมูเด้งกูกูกูบามูมูเด้งมูมูเด้ง ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งจะโดน ซอมบี้ซอมบี้มันมาแล้วครูบาช่วยหมูเด้งด้วยปีศาจมันออกอาละวาดแล้วครูบาครูบาช่วยด้วยไดโนเสาร์จะกินหมูเด้งครูบาครูบาครูบาช่วยหมูเด้งด้วยมีปีศาจครูบาออกมาแล้วครูบา
เออเออเยอะเยอะเยอะ เต้น
evil ครูบาต้องรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นมันอาจจะกินหมูเด้งหมูเด้งต้องการความช่วยเหลือเพราะธี่หยดมันจะมากินหมูเด้งอีกแล้วครูบาครูบาช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งหมูเด้งหมูหมูหมูเด้งหมูหมูเด้งหมูหมูเด้งหมูหมูหมูเด้งหมูเด้ง
บ้าหุ่นอีวิว คัดเต้นเลย
หมูเด้งจะโดนน้ำท่วมแล้วครูบาหมูเด้งไม่ไหวแล้วหมูเด้งเอารถถังมาไปถอยมาสดๆใหม่ๆราคาป้ายแดงเลยนะครูบาช่วยหมูเด้งตลอดเลยหมูเด้งก็ได้เพื่อนใหม่มาครูบานี่นะเป็นเป็นผู้มีพระคุณของหมูเด้งเลยหมูเด้งนี่มีความสุขมากเอ้ย
เอ้ย
แล้วแบบแพ้ของครูบานี่สุดยอดเลยนี่นี่ว่าประตูมิติแล้วเนี่ยเราดูซอมบี้เข้าไปแล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนๆออกมาไหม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 แล้วก็มีไม้กวาดครูบาด้วยเอ้ยแต่พี่ชายแล้วก็อีวิวครูบา
ดี เอ้ย ธรรมะชนะอธรรม
โย ครูบานั้นมีพลังที่โคตรโหดเลยนะอยากจะเมาให้ฉันก็ไม่อยากจะโมให้เธอดูนะเธอควรจะรู้ว่าครูบานั้นมีพลัง
เต้นเลย
cosmic being cosmic being เอ้ยคูคูคูบาคูคูบามูมูมูเด้งมูเด้งคูคูคูบาคูคูบามูมูมูเด้งมูเด้งคูคูคูบาคูคูบามูมูมูเด้งมูเด้งคูคูคูบามูมูเด้ง